ค่ะวันนี้ก็ทำจิตศึกษาเรื่อง ห่วงโซ่คล้องรักนะคะ
ขอสัญญาความรักจากพี่ๆที่น่ารักทุกคน
เป้าหมายเพื่อให้เขามีจิตใจจดจ่อกับสิ่งที่เขาทำนะคะ เพื่อกำกับสติเพื่อที่เขาจะเริ่ม วิชาต่อไปอย่างมีสมาธิ ก็ ขั้นนำหนูก็พาร้องเพลง แล้วก็แบนยิม
สามสี่
หนึ่ง พอพร้อมแล้วเราก็เริ่มกิจกรรม ก็
นี่คืออะไรเอ่ยในไหนก็ตอบคุณครูขอมือพี่ที่น่ารัก
โซ่ ห้องเห็น โซ่
มองเห็นโซ่พี่พวง
เห็นถุง
เห็นถุงอ้าวโอเค
เห็นสี
เห็นสีสีอะไรเนี่ย
สีเขียว
มีสีอะไรบ้างเอ่ย
ไอ้สี
ชมพูอ่ะพี่ปอ
พอเขาพร้อมแล้วเราก็เริ่มกิจกรรม ก็มีการ ไปให้ที่เขาให้ให้เขาส่งของโซ่ต่อกันค่ะ ที่มีเป็นถุงให้เขาส่งต่อกัน โดยที่ ที่เขารับ ก่อนที่เขาจะรับเขาจะไหว้ ขอบคุณเพื่อนที่ส่งต่อให้เขาอย่างนอบน้อม เสร็จแล้วคุณครูก็ตั้งโจทย์ให้เขาว่า ให้เขาทำอะไรก็ได้ เพื่อที่จะมอบของโซ่นี้ให้กับ คนที่เขารัก โดยที่เขาจะเอาไปประกอบเป็นอะไรก็ได้ เขาก็เริ่มทำกิจกรรม โดยครูกำหนดเวลาสิบนาที เขาระหว่างทำเขาก็จดจ่อตั้งใจที่จะทำ สิ่งของนั้นเพื่อไปมอบให้คนที่เขารัก
พี่ๆที่น่ารักทุกคนจะทำสิ่งที่ตัวเองทำไม่ได้ พี่ พี่ๆทุกคนน่ารักมากเลย มาให้กำลังใจพี่พวงซิพี่พวงทำอะไรคะ
ทำโซ่
ทำโซ่ให้ใครเอ่ย
ให้พ่อแม่
ทำไมถึงทำโซ่ให้คุณพ่อคุณแม่คะ
ทำ
ทำอะไรคะ
ย้อนขาอยู่เขาจะเดินเขาอยู่
ทำเชือกใครเอ่ยพี่โตเกียวจะเอาไปให้ใคร
ที่โอเคทำอะไรก็แม่
ให้คุณแม่
พอ แค่จบ เราก็จะให้เขาส่ง สิ่งของ อันนี้กลับมาเหมือนเดิมโดยที่ ส่งต่อๆกันเหมือนเดิมค่ะ ส่งเสร็จแล้วเขาก็ให้เขามอบความรักให้กันซึ่งกันและกันด้วยหัวใจของเขา จะชนกันให้ความรักแก่เพื่อนๆ